ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะเรื่องเสียงนะคะว่าจะเอาตัวธรรมดาหรือตัวโปรดี แล้วมันดีเลยขนาดไหน ไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปทำให้ดู
และนี่คือเสียงจากไมค์ Maono DM40 ถ้าใครใช้งานไม่ได้เป็นแบบจริงจังมากนะครับ ใช้สตรีมเกมหรือว่าใช้งานคุยทั่วไปเนี่ย ประชุมเนี่ยก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครใช้งานจริงจังนะ ผมแนะนำรุ่น Pro ดีกว่า เสียงจะเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ Maono DM40 Pro นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเลย เรื่องเสียงนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันขนาดไหนนะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันใช้งานได้ดีทั้ง 2 รุ่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ตัวสุดไม่ใช่ร้องเพลงหรือว่าพากย์เสียงเป็นแบบคมๆนะ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ DM40 Pro นะ ใครที่กังวลเรื่องเสียง delay นะครับ ถ้าเกิดใช้เสียงของเราเลยเนี่ย เสียงมันไม่ delay อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครใช้เสียงแปลงเนี่ย มันจะมีเวลาประมวลผลหน่อยครับ ซึ่งมัน delay ขนาดไหนไป เราไปดูกัน 1 2 3
1 2 3
4 5 6
4 5 6
สรุปก็คือถ้าเกิดเรานับจากคำแรกที่เราพูดปุ๊บ กับคำแปลงที่มันออกมาคำแรกนะ ห่างกันประมาณ 1 วินาที ซึ่งก็ไม่ได้นานหรอก แต่ว่ามันก็มีการ delay อยู่ใช่ไหม ถ้าเอาจริงๆก็คือแนะนำให้ใช้กับการที่เราสตรีมโดยที่เราไม่ได้เปิดหน้า จริงๆ คือมันมีปัญหาแค่กรณีเดียวก็คือเราไลฟ์สตรีมแบบเปิดหน้า ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราทำคลิปใช่ไหม เราแค่แยกเสียงอะแล้วคราวนี้ก็กระเถิบนิดนึง เสียงก็จะตรงกับปากแล้ว ซึ่งรุ่น Pro รุ่นไม่ Pro เนี่ยก็คือ delay เท่ากันก็คือ 1 วิ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะเรื่องเสียงของมันแล้วก็การ delay ของมัน ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้นะ จิ้มดูได้เลย แล้วถ้าใครสั่งไม่เป็นกดไปที่หน้าช่อง มันจะมี playlist ชื่อไมค์ Maono อยู่ กดเข้าไปลองไล่ดูนะครับ จะมีคลิปสอนวิธีเลือกไมค์อยู่จะได้ไม่เลือกผิดนะ กดดูได้เลย